สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมาสอนโหลดเกม Goose Goose Duck กันนะครับอ่านอ่านไงวะเนี่ยให้พิมพ์ใน Google ไปเลยนะว่า Goose Goose Duck ดาวน์โหลดเลยก็ได้นะฮะ G O S E G O S E แล้วก็ Duck นะฮะผมจะโหลดผ่าน Steam ครับผม แล้วก็เข้าไปที่เว็บ Steam นะครับผม จากนั้นเนี่ยมาเห็น Play to Free นี่เป็นเกมฟรีนะ เกมนี้นะครับ โอ้โห โยโอ้โหเพลง ผมน่าจะคุณโปรตีนคล้าย Among Us นะฮะ มาลองกด Play to Game นะจากนั้นก็บอกว่า ถ้าใครมี Steam ก็กด yes ไปนะฮะ แต่ใครไม่มีก็กด no ผมไม่มี จะสอนโหลด Steam ทีเดียวเลย แล้วก็เลือก install Steam ไปนะฮะขั้นแรกคุณต้องมี Steam ก่อนนั่นแหละ อ่าจากนั้นจะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเป็นตัวติดตั้ง Steam นั่นเองนะฮะ จากนั้นกด Open File ไปแล้ว คลิก yes อะไรไปนะฮะ อ่า อะไรที่ขึ้นมาให้ yes ทั้งหมด yes ทั้งหมด อ่าครับผม กด next ไป เลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะฮะ ไทย อ่า ที่ติดตั้งครับผม แนะนำให้ไปที่ติดตั้งที่ไดดีไดที่คุณใช้แล้วแต่คุณนะ ผมไว้ได้ดีนะ ได้ E สิ E ไว้ใน เอ่อ ต้องมีโฟลเดอร์ใหม่ใน E ด้วยวะขอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ นี่ครับ แล้วแต่คุณจะเก็บตั้งแล้วกด install ไปนะครับผม อืมฮึมรอสักพักนะ แต่ถ้าเสร็จแล้วมาเจอกันหน้าเสร็จแล้วนะ รอสักครู่ ครับผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็กด finish ไปเพื่อ run Steam ขึ้นมานะฮะ อ่า ตอนนี้ครับผม นานที่คือตรงนี้คือจุดที่นานที่สุดนะครับ การโหลด Steam ลงเครื่อง นี่ครับ นี่คือระยะเวลาคือสองแสนนะ นี่คือหนึ่งพันเนี่ยคือสอน K เค บี พี เอส นะฮะ ก็รอต่อไปนะฮะ เราจะดูกันตอนใกล้เสร็จกันแล้วนะฮะ ก็ผมเราก็จะได้แอปแอป Steam มานะฮะ นี่ตรงนี้ฮะ เข้าไปในแอป Steam เลย รอมาอัปเดตสักครู่ นี่ครับ ก็จะสมัคร Steam หรือถ้าใครยังไม่มี Steam ก็ต้องไปสมัครก่อนนะ แต่ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะฮะ ก็ใส่รหัสผ่านไปกับชื่อบัญชีรหัสผ่านใส่ครบแล้วครับนะครับ เมื่อท่านผู้ชมมี Steam แล้วเนี่ย ก็จะมาหาเกมตรงนี้หรือว่าจะไปที่เว็บเดิมเพื่อเอา Steam ก็ได้นะ ลดแล้วก็เว็บเดิมแล้วกด Play to Game ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ พอเลือก Steam แล้วก็ Yes ฉันมี Steam แล้ว มันก็ได้ไปหา Steam เองนะครับ จะให้เลือกเด้งมาหา Steam ครับผม ครับผมนี่ กดถัดไปนะครับผม เนื้อที่ต้องใช้คือสามร้อยกว่าเมกนะฮะนี่คือเนื้อที่ของเกมนี้ แล้วก็ทำการติดตั้งเกมนี้สักครู่นะฮะ นี่คือหน้าดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เด้งหน้าติดหน้าดาวน์โหลดเรียบร้อย ครับผม ก็ลองโหลดสักครู่แล้วก็เจอกันนะฮะ ครับผมก็เมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ลองกดเล่นดูนะครับเพื่อไปสมัคร ผมก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนเล่นโหลดครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย ก็คือ ลองโหลดอันนี้คือไม่โหลดทันพ่อท่านผู้ชมเลยเนี่ยบอกเลยครับผม โหลดครั้งแรกเหมือนกันด้วย แล้วก็ สักครู่สักครู่สักครู่ Oh I know one thing I know no why ว้าวน่าเกมอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เคยเข้าครั้งแรกเลยแหละ บอกเลยครับนี่คือผมมือใหม่สุดๆทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ก็น่าจะต้องกดแค่ยอมรับไปนะครับตอนนี้ น่าจะมีแค่ปุ่มเดียว ยอมรับ ต้องเริ่มสุดก่อนโอเค ยอมรับอ๋อ อย่างนี้เหรอเราสมัครด้วย Google เลยได้ไหม พิมพ์ด้วย Google ไปเลยนะฮะง่ายดี แล้วผมสมัครเกมแล้วก็ใช้ Google ตลอดนะฮะ แป๊บนึง คนถามว่าทำไมไม่ใช่โฟนก็ ไม่รู้เพราะผมโหลดโฟนไม่ได้แต่ไปแก้ไปหาได้เหมือนกัน ปึ้ง รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวกลับมาสรุปกลับมาสรุปว่า ก็บัญชีใหม่ไปเลยดีกว่าง่ายดีนะ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์อีเมลชื่อเล่นชื่อจริงรหัสผ่านไปเลยกันนะ ขอเวลาที่กูก็มีปัญหาเยอะนี่หว่า ครับเมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จนะครับผม อ่าอะไรคือห้องห้อง ภาษาบ้าบออะไรเนี่ย อ๋อให้กดให้กดยืนยันอีเมลนะฮะ ก็คืออันนี้ครับการเข้าหน้านี้ได้คือมันจะส่ง ข้อความยืนยันที่อีเมลของคุณนะฮะก็ไปกดในข้อความนั้นแล้วก็นะฮะกดกดไป ข้อความในอีเมลเข้ามาหน้านี้ได้นะครับ นี่เป็นหลักการนะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมยังเล่นไม่เป็นนะเดี๋ยว ไปฝึกเล่นก่อน นะครับ ก็ผมชื่อเต้ยหล่อเนี่ยนะ ใครอยากลองเล่นก็แอดมาเข้ามาได้นะ เดี๋ยวขอฝึกเล่นก่อนในคลิปหน้าจะมาเราจะมาเล่นกัน คลิปนี้แค่สอนโหลดพอ ขอบคุณมากครับ